สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ทักทายกันก่อนเข้านอนนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จุ๋มได้ทำน้ำมะนาวผสมชิตะคอลลาเจนทานก่อนนอนนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วจุ๋มได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของน้ำมะนาว ผสมชิตะคอลลาเจนให้ ทุกๆท่านได้รับชมกันไปนะคะ วันนี้จุ๋มก็เลยอยากจะมานำเสนอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการชงน้ำมะนาวผสมชิตะคอลลาเจนนะคะ ซึ่งในวันนี้จะมาขอนำเสนอเกี่ยวกับกลุ่มที่ทานคอลลาเจนได้ แล้วก็ กลุ่มที่ทานคอลลาเจนไม่ได้นะคะ กลุ่มแรกที่ทานคอลลาเจนไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของคนที่กำลังให้นมบุตรนะคะ แล้วก็ คนท้อง คนเป็นโรคไต คนเป็นโรคตับ คนเป็นโรคร้ายแรงนะคะ เช่นโรคหัวใจ โรคมะเร็งนะคะ แล้วก็กลุ่มคนที่แพ้อาหารทะเล อันนี้เราจะไม่ขอแนะนำให้ ทานคอลลาเจน ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ เราก็ไม่แนะนำให้ทาน และอีกอันนึงนะคะ ก็คือคนที่เป็นไทรอยด์ ซึ่งไทรอยด์เป็นพิษนี่จะเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์นะคะ ในช่วงที่ทานยาอยู่เนี่ย เราจะไม่แนะนำให้ทานคอลลาเจนนะคะ ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ไม่ควรจะรับประทาน ส่วนในกลุ่มที่สามารถทานชิตะคอลลาเจนหรือคอลลาเจนยี่ห้อใดๆก็ตามนะคะ ก็คือคนที่เป็นไทรอยด์ธรรมดา ก็คือไฮโปไทรอยด์นะคะ อันนี้ทานได้ คนที่เป็นเนื้องอก เป็นซีสต์ เป็นรูมาตอยด์ เป็นเลือดจาง เป็นเบาหวาน เป็นความดันนะคะ ความดันสูงนะคะ สามารถที่จะทานชิตะคอลลาเจนได้นะคะ ไม่มีปัญหาทานคู่กับน้ำมะนาวอุ่นๆนี่จะดีมากเลยนะคะ อืมสำหรับวันนี้จุ๋มก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนนอนก็ขอให้ทุกคน ทานน้ำมะนาวก่อน แล้วก็ขอให้หลับฝันดีนะคะ อย่าลืมเติม ชิตะคอลลาเจนเข้าไปหนึ่งช้อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ฝันดีทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามคลิปของจุ๋มต่อไปนะคะ ในคลิปหน้า ขอบคุณมากนะคะ ที่สละเวลารับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ